สวัสดีครับวิดีโอนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของฟังก์ชัน ซึ่งจากวิดีโอที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นกันมาบ้างแล้วว่ามันคืออะไรบ้างทำหน้ามีหน้าตายังไงแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับ แต่ในวิดีโอนี้เราจะมาดูเจาะลึกรายละเอียดกันนิดหน่อย ก่อนอื่นเลยผมก็จะมีตัวแปรขึ้นมาอันหนึ่ง a นะครับ แล้วคราวนี้ผมต้องการให้ a เนี่ยเท่ากับ at at แล้วก็ประมาณ 4.5 แล้วก็จะเป็น 6.5 อะไรประมาณนี้ครับ เราก็จะได้มาเป็น 11 ถูกป่ะนะครับผม ถ้าสมมติว่าผมจะ print ออกมาตรงนี้ก็จะเป็น 11 นะครับจะลอง run ดูครับมันบอกว่าไม่ได้ คุณลองมาดูตรงนี้เห็นไหมครับมันบอกว่าตรงนี้ undefined reference to add หมายความว่ามันหา add ไม่เจอ แต่จริงๆมันหา printf เจออย่างที่เรารู้กันแล้วว่ามันอยู่ในส่วนของ stdio.h ตรงนี้ เราจะทำการบอกให้ compiler รู้ว่าเนี่ย add ตรงเนี้ยมันคือฟังก์ชันของเรานะ ดังนั้นเราก็จะต้องบอกตรงนี้นะครับ ในส่วนของ global scope ผมก็จะบอกว่าก่อนอื่นเลยคุณสังเกตเห็นว่า a เท่ากับ add ดังนั้นทั้งหมดเนี่ย ถ้าทุกอย่างมัน execute เสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันจะต้องส่งคืนค่าเป็น float ใช่ไหมครับ เพราะว่า a ของเราก็คือ float ตรงนี้ ดังนั้นการคืนค่าก็ใส่ไปเลยนะครับ float ตรงนี้ก็คือ return type จากนั้น name เรารู้แล้วว่ามันคือ add ใช่ไหมอ่ะว่าเราตั้งชื่อมันแบบนี้ โอเคครับ แล้วคุณก็สังเกตเห็นว่าตรงนี้เราต้องการ pass เข้ามาอยู่ 2 argument นะครับ argument กับ parameter ก็คืออันเดียวกัน แต่ว่าเราจะใช้ต่างสถานที่กัน ถ้าสมมุติว่าเราเรียกใช้มันเนี่ย โดย convention แล้วเนี่ย เขาจะเรียกว่าเป็น argument นะครับ เราจะ pass มาอยู่ที่ 2 argument แต่ว่าในฟังก์ชัน prototype เนี่ย เราจะเรียกมันว่าเป็น parameter นะครับ ในตรงนี้ที่สังเกตเห็นว่าสิ่งที่ผม pass เข้ามาเนี่ย มันคือค่า float และตรงนี้ก็เป็นค่า float ใช่ไหมครับ ผมก็จะบอกว่า float ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น float เหมือนกัน แค่นี้แหละครับ compiler ก็พอใจแล้วบอกว่า อ๋อ ตรงนี้นะ มันถ้ามันเจอ add เมื่อไหร่ แล้วมันจำได้แล้วว่า อ๋อ add ตรงนี้มันเป็นฟังก์ชัน แค่นี้นะครับ ผมจะลอง run ดูตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้น ตัวนี้มันก็ยัง run ไม่ได้ เห็นไหมครับ ถึงมันจะเรียกแล้วก็ตามบอกว่า นะครับ undefined reference to add ตอนนี้มันก็ยังไม่ทำการ define อีกนะครับ เราก็จะต้องทำการบอกให้มันว่าการทำงานของ add เนี่ยมีอะไรบ้าง วิธีที่ง่ายที่สุดครับ คุณจะ copy โค้ดตรงนี้มาเลย แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบ semicolon นี้ออกไป แล้วก็ใส่บล็อกให้มันซะเนี่ยนะครับ เราก็จะได้มาตรงนี้ละ ดังนั้นผมก็จะทำการ return ออกไป อย่างคุณสังเกตเห็นไหมว่าตรงนี้ตรง int นี่ก็เป็นฟังก์ชันเหมือนกัน ตรงที่ main เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ มัน return int แล้วก็ชื่อฟังก์ชันมันก็คือ name แล้วก็มันไม่รับอะไรเลยตรงนี้ ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็น void นะครับ ที่ว่ามัน return int ก็เพราะว่าบางทีเนี่ย operating system เวลามันเรียกโปรแกรมเนี่ย แล้วโปรแกรมทำงานเสร็จสิ้นถูกต้องทุกอย่างไม่มีอะไรผิดพลาด มันก็จะ return 0 Operating system ในที่นี้ก็คือ Windows นะครับ มันก็จะคิดว่า อ๋อ ถ้าโปรแกรม return 0 ออกมา แสดงว่าโปรแกรมทำงานเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ในตรงนี้ในตรง add เนี่ย ถ้าผมกำหนดให้ return เป็น 45 นะครับ ดังนั้นในถ้ามันเรียกใช้เสร็จ มันก็จะ return เป็น 45 ออกไป ดังนั้น a เนี่ยมัน execute เสร็จเนี่ย ค่า a ก็จะเปลี่ยนไปเป็น 45 ผมจะลองรันดูอีกทีหนึ่งนะครับมันบอกว่าตรงนี้ผมไม่ได้ตั้งชื่อให้มัน ดังนั้นเราจะต้องเรียกชื่อ สมมติว่าผมตรงนี้ให้เป็น a กับ b นะครับ a ตรงนี้กับ a ตรงนี้คนละ a กันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดรายละเอียดอีกทีหนึ่งทีหลัง ถ้าผมจะลองรันอีกทีหนึ่งผมก็จะได้ 45 แต่ว่าไม่ใช่ไงใช่ไหมเรารู้ว่า 45 กับ 65 4.5 กับ 6.5 เนี่ยก็คือสิ่งที่เราต้องการให้มาบวกกัน ดังนั้นผมก็สามารถเข้าถึงตรงนี้ได้โดยผ่านตรงนี้นะครับ parameter ตรงนี้เรียกว่า argument ครับ เราก็จะเข้ามาตรงที่นี้ float c นะครับ answer แล้วก็ ns ของผมได้เท่ากับ a บวก b เราก็จะได้ละ แล้วผมก็จะแทนที่จะ return เป็น 45 ก็ return ans เข้าไปผมจะลองรันดูอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ 11 ถ้าตรงนี้ของผมเป็น 6.6 6 เฉยๆ ใช่ไหมผมก็จะได้ 10.5 แบบนี้นะครับ เรามาดูกันต่ออีกนิดก็คือว่าในส่วนของฟังก์ชัน prototype เนี่ย ข้อมูลแค่นี้จำเป็นสำหรับ compiler ก็จริง แต่คุณจะสามารถเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ a แล้วก็ b ตรงนี้ก็คือทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นอีกนิด ก็จะไม่มีผลอะไรนะครับ แค่นี้ หรือคุณจะเปลี่ยนให้เป็นความหมายใหม่ ก็คือแบบ num 1แล้วตัวนี้ก็จะเป็น num 2แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็รันผ่านเหมือนกัน เพราะว่าอย่างตรงนี้ถึงแม้ว่าชื่อมันจะไม่ตรงกันเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คือ prototype เนี่ย มันไม่สนใจหรอกว่าชื่อมันคืออะไร มันต้องการรู้แค่ว่ามันมีฟังก์ชัน name อะไรบ้าง แล้วก็มี parameter มีชนิด type อะไร มีจำนวนกี่ตัวนะครับ ถ้าสมมติว่าผมจะผ่านตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งก็คือ 4 มันก็จะไม่รันนะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่านี่นะครับ มันบอกว่ามันไม่ทำการ define อีกอะใช่ไหมมันทำการ define มันเข้าใจแล้วว่าตรงนี้มันเป็น add แต่ว่ามันบอกว่านะครับ too many arguments to function add มันจำนวน argument ที่ผ่านเข้าไปเนี่ยมันมากเกินไป มันมี 3 ตัว แต่ตรงนี้มันมี 2 ตัวนะครับ ถ้าสมมติว่าผมมีตรงนี้เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งก็คือ int แบบนี้ก็ได้ทำไมเป็น int ได้ เพราะว่าตรงนี้ผมผ่านสีเข้าไปสีนี้จำนวนเต็มใช่ไหมดังนั้นเราก็จะมี int ได้ แล้วตรงนี้ผมก็จะเป็น int ผมก็ตั้งชื่อให้มันอีก c แต่ว่าเราจะไม่ใช้ถึงแม้ว่าเราจะสร้างมันขึ้นมา แต่ว่าเราไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะลองรันก็ผ่านทุกอย่าง แต่ว่าเราไม่สมควรจะทำแบบนี้ เพราะว่ามันจะกินพื้นที่มันจะสิ้นเปลืองแรมนะครับจะต้องลบตัวนี้ออกก่อน โอเคครับ คราวนี้เรามาดูว่าโปรแกรมเนี่ยมัน flow ยังไง control flow มันเป็นยังไง คุณไปที่ run นะครับ แล้วก็ไปที่ debug นะครับ มันก็จะบอกว่า proceed เห็นไหมครับ เราก็ได้เมื่อกี้มันเป็นคอมมานะครับผมใส่ผิดไปตรงนี้จะไม่จุดทศนิยม โอเคครับ คุณไปที่ run แล้วก็ไปที่ debug นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้มันจะหาว่ามันหาไม่เจอนะครับ มันจะหาไฟล์ มันทำการ debug มันหาไฟล์ไม่เจอ คุณจะต้องกดไปที่ locate file นะครับ ไฟล์ที่คุณอยู่ตรงนี้ โอเค คุณสามารถเลือกระหว่างตรงนี้ได้นะครับในส่วนของ debug แล้วก็ใน C ในส่วนของหน้าต่างตรงนี้ ผมก็จะไปเลือกที่ locate file ผมก็จะไปที่ source ไปที่ debug locate file นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ไฟล์ตรงนี้ open เข้าไป แล้วก็ไปเลือกที่ intro.function เห็นไหมครับ ตรงนี้ไอเครื่องหมายลูกศรเล็กๆมันบอกว่าการทำงานเรามาถึงตรงนี้แล้วนะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับ move ตรงนี้เป็น assembly นะครับ เป็นไม่ใช่ภาษาเครื่อง แต่ว่า assembly เนี่ยก็คือภาษาระดับต่ำที่ใกล้เคียงกับภาษาเครื่องมากที่สุด แล้ว assembly เนี่ยมันก็จะทำการติดต่อว่า CPU ที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือ Intel Core i5 เนี่ยนะครับ มันมีการทำงานยังไงบ้าง มันก็จะเรียกใช้ interface ตรงนั้น มันก็ติดต่อกับ CPU ตรงนี้นะครับ assembler จะทำการตรงนี้อีกทีหนึ่งโอเคครับ ผมจะไปที่ add แล้วถ้าสมมติว่ากดไปที่ step into เนี่ยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยคุณจะเห็นว่าเราตั้งค่า a มาแล้ว ดังนั้น a ตรงนี้ argument a ตรงนี้มันเป็น type ของมันก็คือ float ใช่ไหมแล้ว value มันเป็น junk value เพราะเรายังไม่ได้ตั้งค่าไง คราวนี้ผมก็ step into สังเกตดูดีๆนะครับ มันก็ไอ้ลูกศรจะย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว เพราะอะไร เพราะว่าเราเรียกฟังก์ชันไง add นะครับ control ของโปรแกรมเนี่ยมันจะยังไม่มาที่ printf เลยทันที มันจะทำการย้ายมาอยู่ตรงนี้ก่อน ซึ่งคือ ans ตรงนี้คุณจะเห็นว่าเราก็จะมี a กับ b เหมือนกัน a ของเราเท่ากับ 4.5 b ของเราเท่ากับ 6.4 เพราะอะไรครับ เพราะว่า 4.5 ที่เราผ่านเข้ามาเห็นไหมครับ มันจะ map ตรงกันนะครับ ตรงนี้ก็คือ a แล้วตรงนี้ก็เป็น 4.5 แล้ว b ก็จะเป็น 6.4 เช่นเดียวกัน แล้วอะไรอีกบ้าง ans ของเราเป็น junk value เพราะว่ายังไม่ได้ตั้งค่าเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น junk value โอเคครับ ถ้าสมมติว่าผมกด step into ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับ มันก็จะทำการเอา a มาบวก b แล้วก็กำหนดค่าเนี่ยไปที่ ans ดังนั้น ans ของเราเนี่ย มันจะกลายเป็นผลบวกทั้งหมดก็คือ 10 แล้ว return ตรงนี้ไอ control มาถึงตรงนี้ มันยังไม่ได้ return นะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้มันจะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาใหม่อยู่ใน RAM นะครับ ก็คือในส่วนของ stack ตรงนี้ ใน add ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน ตรงนี้เป็นฟังก์ชัน definition ของเรา มันทำงานอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นมี push มี move แล้วสุดท้ายมันก็จะ return ให้เรานะครับ โอเค ผม step into ไปอีกครั้งหนึ่ง โปรแกรมจบการทำงานนะครับ มาถึงตรง close braces ตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ พอมันทำงานเสร็จปุ๊บ มันก็จะ return ค่า และค่าตรงนั้นอ่ะ ก็จะ assign ไปหา a a ของเราก็เลยกลายเป็น 10 นะครับ แล้วผมกด step into ไปอีกครั้งหนึ่งก็จะโปรแกรม control ก็มาถึงตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะ print ออกมาให้เราดู step into อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็แค่นี้นะครับ เสร็จสิ้นการทำงาน โอเคครับ แล้วก็กลับไปที่ C++ ดังนั้นคุณจะทำการรันตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็อย่างที่เราเห็นออกมาแค่นี้แหละครับ ถ้าสงสัยอะไรสอบถามได้ข้างล่างนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ